มีคนยิงซ้ายมือซ้ายมือซ้ายมือ ซ้ายมือซ้ายมือเนี่ยเรายิงแล้ว
ฝั่งเราเหรอ
เออเออฝั่งเรา
ฟังเราฟัง
ตรงประตูตรงประตูได้ยินไหม
ประตูไหนประตูฝั่งนู้นอ่ะ
ประตูออกเออเออ
มองไม่เห็นวะมุมผม
มันเข้ามาอย่างวะ
ไม่รู้เหมือนกัน เข้ากระดัง
อ๋อผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ตรงไหนไอ้ ตรงไหนตรงไหน
อยู่ในตรงไอ้ตรงนี้เนี่ยไอ้ป้อมอะป้อมตรงสะพานอะสองตัว
ป้อมสะพานเฮ้ยมันโยนระเบิดมา
กูยิงไม่โดนหรือหัวมันนั่นวะ
ใครเช็คเราเช็คกำแพงยัง
พี่คิด
สถานการณ์ตอนนี้นะครับเราไม่รู้จำนวนศัตรูครับแล้วก็ตำแหน่งที่ชัดเจนแต่ยังโชคดีครับที่ผมอยู่ด้านบนสามารถที่จะแบบดูเพื่อนแล้วก็ป้อนข้อมูลให้กับทีมได้ครับแต่ความชิบหายก็คือผมหยิบสโคปมาเล่นครับ
ล็อกประตูไว้เลย กันรูแตกอะล็อกไว้เลย
พี่ให้ดูรูแตกซ้ายมือไว้นะ
ผมนะนี่
อ๋อผมมองไม่เห็นผมมองไม่เห็นผมมองได้แต่รอบนอกข้างบน
อะไรเห็นนะเห็นละอะไร
ซ้ายนี่ซ้ายนี่พุ่ง
ใครวิ่งตัดมา
มีคนมากับพี่ไหม
ผมดักอยู่อะไม่ใช่อะไรมุมนี้ดีเลย พี่แมนเหรอนะ
เออพี่
พี่แมนระวังมันน่าจะอยู่ซ้ายผมเห็นล่าสุดมันวิ่งไปซ้าย เดี๋ยวผมลงไปซ้อนดีกว่าวะ
ใครดัก ไม่ใครดักประตูแดงได้ไหมใครดัก
สุดท้ายครับผมก็อดไม่ได้ครับเพราะว่าการยิงจากระยะไกลของผมเนี่ยค่อนข้างจะมีประสบการณ์ที่น้อยมากๆครับก็เลยคิดว่าอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยววิ่งชาร์จเอาแล้วกัน
มันอยู่ติดรั้วมันอยู่ติดรั้ว เอาดิโยนดิ
ออกรูแตกมีใครไหม
ไม่ได้ไกลขนาดนั้นไม่ได้ไกล
ผมจะโอกจากรู
อุ้ย เอ้า
เอ้าอะไรท็อป
โอ้ยเชี่ยมันยิงผม
เฮ้ยใครร้องวะ
ผมร้อง
กูไง
มันอยู่รางรถไฟ
เออ
มันอยู่ข้างในรางรถไฟ
ผมน่าตายผมนั่นนี่
เอสเจ็บ
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งเหลืออีกหนึ่ง
ตอนนี้ครับศัตรูค่อนข้างจะสับสนครับแต่ว่าก็ไปโฟกัสกับพี่แมนเป็นหลักนะฮะทำให้ผมเนี่ยสามารถที่จะโอบมาได้ครับและถ้าศัตรูเป็นไปอย่างที่ผมคิดนะครับจะอยู่ตรงนี้อัดกันเลย3ตัวซึ่งผมวิ่งอ้อมมาแบบนี้ก็ทำให้ยิงจากระยะไกลได้ครับแต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยมันเล่นได้2แบบนะแบบแรกก็คือชาร์จไปยิงอัดหลังก็ได้ครับแบบที่2ก็คือยิงจากระยะไกลแน่นอนครับผมมี scope ยิงจากระยะไกลเพราะฉะนั้นผมจะวิ่งชาร์จเข้าไปครับ
ไม่เห็น
กระเป๋าฟ้ากระเป๋าฟ้ามันติดรั้วมันจะเห็น
อยู่ไหนพี่แมน
กำลังไปซ้อน
มันเจ็บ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 มันวิ่งหนีมันวิ่งหนีมันส่องรูมันส่องรู
กำลังไปซ้อน ใครเปิดประตู
เห็นไหม
ผม มันโดดไปทางรูแตก
มันรู้แต่ข้างหน้า
พี่ออกมาพี่ออกมา
ปา ระเบิดได้นะ ผมแม่งยิงไม่แม่นว่ะไอสัตว์ ไม่งั้นมันจบตั้งแต่นี่แล้ว
ใครอยู่ในรางรถ
มันวิ่งมาพี่ มันอยู่ไหน มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
เอ้าไม่ตายอีกนี่
เอ้า มีอีกเหรอ
ตายตายตาย ตายตายตายพี่นอนอยู่ตรงนั้น
จบไหม ยิงเลยผมนอนอยู่หลังถังขยะ
ลุก ลุกลุกลุกแล้วใช่ไหม
ลุกแล้วเนี่ยผม
ตายจบ โอเค
พี่แมน
ว่า
พี่แมนยิงผม
เอ้าเหรอ เอ้าไอ้เหรอเนี่ย ไอ้เหี้ยไอ้จริงด้วย
กูละ จื้นเลยไอ้เหี้ย
นั่นแหละครับ จังไรคนจริงๆตอนยิงผมแม่งไม่ถามสักคำพอทีไอ้หำแมวแม่งถามอยู่นั่นแหละลุกดิลุกดิใช่ไหมน่ะใช่ไหมแม่งไม่มั่นใจถามจังพอเป็นกูไม่ถามสักคำไอ้เหี้ยหัวแตก
ผมตาย ในโกดัง
โอเคโอเค
ฝั่งโกดัง
พี่แมนระเบิด
เออรู้แล้วรู้แล้ว โอ้โห
พี่แมนวิ่งไปไหน
วิ่งหนีเลยมันโยนระเบิดไล่กูอยู่เนี่ยไอ้
raid นี้เป็นอีก raid ครับที่บวกกันตั้งแต่ต้น raid เลยฮะ
พี่แมนอ้อมไปไหน
ไม่ได้โอ้มพี่โยนระเบิดไล่มันมันวิ่งตามพี่มา
เหมือนรูมีว่ะ เหมือนรูมี นึกออกไหมรูแตกอะ
เออรู้ละรู้ละ แกดักไว้พี่ดักฝั่งนี้มันวิ่งตามพี่มาไอ้
ตายใช่ไหม
เฮ้ย โอ้มันยิงรอดนี้มาไอ้
พี่แมนอย่าตายพี่แมนถอยมาโกดังมืดก่อนไหมเอ้ยโกดังสอง
รู้ละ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 รู้เอออุ้ย เฮ้ยมันแปลกๆว่ะมันเห็นแต่พี่แต่พี่ไม่เห็นมันอ่ะ
ตายเหรอ
ตรงทางกระโดดเออ พี่เล็งหามันแต่มันไม่เห็นพี่พี่ไม่เข้าใจเหมือนกันพี่ไม่เห็นมัน
อ่า
แกเฝ้าตรงไหนตัวนี้ไอ้
แป๊บ
แล้วมันอยู่โกดังไหนโกดังมืดเหรอ
ผมดัง
ใช่
อ๋อ
โกดังโฟกลิฟต์อ่ะใช่ไหม
เดี๋
อ้าว
ยว
เออกำลัง
โกดัง
ผมกำลังจะบวกเฮ้ยผมกำลังจะบวกบิ๊กวิ่งมาซ้อน
ปลูกเล็บ
มาแล้วมาแล้ว
ตายหนึ่ง บิ๊กได้ยินเสียงปืนไหม
ได้ยินได้ยิน
ใกล้ถึงบอกนะ
ผมวิ่งตัดมาทางตึกสองชั้น พี่อยู่แท้งนอนใช่ไหม
ใช่ออกมาเห็นผมเลยผมนั่งอยู่
ผม
แต่ทำไมเหมือนมันใส่
ครับ
เจนโฟวะ เฮ้ย
อันนี้ใครยิง
มัน
มันอยู่ไหน อยู่ตรงไหน
ช่างมันเถอะช่างมันรูแตกช่างมัน
ยังไงผมต้องนอนครบไหม
ไม่ต้องก็ได้พี่ว่าไม่มีอะไรละ
อ้าวมันหนีเหรอหรือไง
มันตาย
อ๋อตายเลยใช่ไหม
ตัวเดียวเหรอตัวเดียวเหรอไอ้
ตัวเดียว ตัวเดียว
เออแต่ก็ M62 อ่ะมันถืออะ
M62 ฮะ
เอ้ยลูก
ว่า
M80 อะใช่ไหมหรือเปล่า
M4 มันใช้ M4
ไม่ใช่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 มีอีก
อ้าวเหรอ
5 6 A1 ผมโดนอ่ะ รูแตกหน้าประตู
อ๋อนี่ไงนอนอยู่ตรงแท้งนี่ไง
การนำของเพื่อนแบบรวดเร็วนะครับก็คือการที่เราโยนเกียร์ของเราเนี่ยครับออกให้หมดครับยกเว้นปืนนะติดปืนไว้สักกระบอกหนึ่งฮะแล้วก็หยิบปืนของเพื่อนมาหยิบเกราะของเพื่อนมาหยิบหมวกมาใส่ไว้ในตัวครับจากนั้นก็วิ่งไปหาป่าแล้วก็กดปุ่ม delete ครับมันจะเป็น shortcut ในการเอาของออกจากตัวฮะก็ dump ลงป่าออกให้หมดเสร็จแล้วก็ค่อยกลับไปเก็บเกียร์ของตัวเองฮะ
ริมรั้วเลยทางกระโดด เห็นทางกระโดดใช่ไหมพี่อยู่ติดรั้วอยู่ฝั่งซ้ายขวามือ
ออก แล้วยังไงมายิงทะลุรูนี้มาเหรอ
ไม่มันยิงเข้ามาจากตรงทางกระโดดใช่ไหมพี่ก็เล็งเอ๊ะว่ามันหามุมไหนยิงพี่พี่ก็ขึ้น
เออ
scope ปั๊บพี่ยังไม่เห็นตัวเลยมันยิงเข้าหน้าพี่ พี่ก็เลยงงว่ามันเห็นยังไงว่ามุมนั้น แกจะเห็น วันนี้พี่ลงไอฮาร์ดตอนเช้าเจอสามชาติสองตาซ้อนอะ
โอเค แป๊บนะได้
พอพี่ตายปั๊บนานไหมกว่ามันจะวิ่งมา
สักครู่เช็คตีนแต่ผมไม่ได้ขยับตามแกไปไง
แต่คิดว่ามันได้ยินเสียงพี่แค่คนเดียวแหละเพราะว่าพี่อยู่ที่กับไอฮาร์ด มันก็คงจะคิดว่าหมดแล้วเหลือสองคนเลยประมาณนั้น
ตอนนี้เรายังหาตัวที่ใช้กระสุนหัวใหญ่อย่าง 7.62 คูณ 51 ไม่เจอนะครับผมก็เลยอาจจะต้องเล่นระวังมากขึ้นในช่วงนี้ฮะเพราะว่ากระสุนมันแรงมากๆนัด2นัดไปหวันเลยครับ
ได้ยัง
ก็ยิงใช้ได้แล้วนะ ออกก็ได้อะผมไม่เสียอะไรอยู่แล้ว ยิงนานไปแล้วนะพี่ ระวังหงายนะ
นั่นน่ะสิ
ไม่อยู่ไหน
ตายแล้ว
มีเหรอพี่ไอ้ทำไมมองงั้นนะ
ไม่รู้ ไม่รู้รู้สึกแปลก
ผมทำให้
รู้สึกมีเงาตะคุ่มตะคุ่ม
ระเบิด
ๆฮะ ใครป่า
มัน ฝั่งตรงข้ามฝั่งตรงข้าม
โอ้โห
ระเบิดกิ้งไปหาพี่ไหม
เออ ทำไมเซนส์กูดีจังวะไอ้เหี้ย เฮ้ย ไปชิดไปไหม มึงปาชิดไปไหมไอ้สัตว์
มาแล้ว
กำลังขึ้นไปซ้อน
เจ็บเจ็บเจ็บซ้าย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 น่ะ ไปไหนแล้ววะ หลังห้องน้ำหลังห้องน้ำหลังห้องน้ำข้างหน้า หลังห้องน้ำฟ้าหลังห้องน้ำฟ้า ผมปาแฟดพี่ผมปาแฟด
อ่า ตาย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 
ผมแฟดระวังแฟด
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
แล้วตัวเดียว
โอ้เฮ้ย
อะไร
มันเพิ่งยิงมาเหรอเพิ่งไปยิงบอสมาเหรอ
บอสมานี่
ก็ว่าแล้วตอนแรกทำไมเสียงยิงปืนสนั่นจังตรงกลาง ตัวบอสใช่ไหม
อ้าวนั้นกูย้าย นี่เพิ่งยิงบอสมา
อืม
เออหือถึงกับปาดปากครับ ยิงบอสให้เสร็จสับ ตอนแรกเนี่ยผมกะว่าจะเข้าไป loot ด้านในครับ แต่ก็มาคิดอีกทีฮะ ของมันเยอะมากตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับ ผมก็เลยไม่อยากโลภครับ คือโลภทีไรเนี่ยผมตายตลอดเลยฮะ ผมก็เลยกะว่าเดี๋ยววิ่งออก RUAF เลยครับ
ไม่อาจจะแดง
ใคร
ผมยิง
สครับเหรอ
ครับ เอ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย
อะไรพี่
กระเป๋าอะไรวะเนี่ยคอมถามคืออะไรวะ
กระเป๋ามันเปล่า อ๋อไอ้นี่กระเป๋าบอสไง แพงนั่นน่ะทำเป็นเล่นพี่ไอ้กระเป๋าน่ะ
มาเอาเลยบิ๊ก
กระเป๋าที่มันเป็นเส้นๆเป็นแท่งๆขึ้นไปใช่ไหม
เออ
อ่า
ให้ปืนอีกให้
แพงแพง
M4 อีกเอา M4 ไป
เหลือกี่นาที
ไอ้เหี้ยเหมือนผมเปิดโปรอ่ะไอ้เหี้ยความรู้สึกผมอ่ะ ไอ้เหี้ยแม่งแบบรู้สึกเอ๊ะ มันก็ไม่ได้มีเสียงอะไรนะแต่แบบหรือมันอาจคงมีแหละไม่งั้นผมคงไม่รู้สึกหรอกมันคงมีอะไรสักอย่างอ่ะ แต่แม่งเอ๊ะ แปลกๆไอ้สัตว์ปาระเบิดมาถ้ามึงวิ่งมายิงกูตายไปแล้วไอ้เหี้ย
ผมก็ว่างั้น
เอาของไปครบอยู่ใช่ไหม
แน่นตับ ครบผมเอามาทุกอย่างเลย
ถ้าครบก็โอเค เราจะไปดูข้างในหน่อยไหม
ไม่ดูแล้วพี่
เออนะ
เหนื่อย ผมเหนื่อยออกเลยได้ไหมเดี๋ยวผมปักออฟเดอะดอส2แล้วผมวิ่งละ
ได้
มีน้ำไหมพี่ไอ้
ไม่มีว่ะมีแต่น้ำมัน
ไป กันเอาไป ผมออฟเดอะดอสไปแล้ว ได้อยู่แข็งอยู่
เข็มที่ไอแมวมันทิ่มไปนะครับ ขอพูดคร่าวๆแล้วกันครับ มันจะเป็นยาเข็มที่ใช้ฉีดเพิ่มทักษะ skill physical เป็นหลักครับ จุดเด่นของ Off the Boss 2 นะครับ นั่นก็คือการเพิ่มน้ำหนักของที่แบกได้ถึง 45% stamina regen ไว เหนื่อยยาก ฟื้นเลือด เป็นต้นครับ เห็นเพิ่มเยอะแบบนี้นะครับ มันก็มีผลข้างเคียงอยู่เหมือนกันฮะ นั่นก็คือจะได้รับ damage เพิ่มขึ้น 80%ครับ แต่จะยกเว้นในส่วนของหัวที่ไม่ได้รับ side effect ตัวนี้นะฮะ
สาดไปเป็นแม็กไม่ตายผมใส่ลูก US มาไงพี่ไอ้ เมื่อกี้เออ สาดไปเป็นแม็กเนี่ยติดเกาะมันหมดเลยเหรอ
ไม่รู้ผมเข้าน่าจะเข้าหัว มันเหมือนโดนไปนัดหนึ่งแล้วก็หงายเลย
ต้องไปดูว่ายังไง เสียงหัวเราะชั่วร้ายมากนะครับ
ผมสามารถฆ่า PMC ได้
เชี่ยปุ๊บ
ตายไหมน่ะ
ตาย
Skibidi dop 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 yes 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 dip skibidi dip skibidi double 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 yes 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 yes.
ไอ้เหี้ยกำลังจะรวยไอ้สัตว์
เสียงเก็บเสียง
เลยรอบนี้ผมลืมเปิดไมค์ครับในเกมเนี่ยเพื่อนก็จะได้ยินเสียงครับแต่ว่าโปรแกรมอัดของผมที่ผมใช้อยู่เนี่ยมันไม่ได้บันทึกในส่วนนี้ไปด้วยถ้าไงก็ไม่มีเสียงก็ขออภัยด้วยครับ
ที่ถึง Welcome to Tarkov
ผมลังท้าย
บริเวณตรงนี้นะครับมันจะมีบ่ออยู่2จุดที่ติดกันเลยครับถ้าข้ามจากบ่อแรกไปเนี่ยประมาณ20เมตรไม่เกินครับจะมีอีกบ่อหนึ่ง
ตอนนี้อยู่ทางเข้าตึกพยาบาลกำลังจะเข้ากำลังจะไปข้ามไปตึกพยาบาล แคปที่อยู่ศพแคป
ในบ้านมีคนเปล่า
แวะดูตรงนี้นิดนึงครับไอ้บริเวณที่ผมวงไว้เนี่ยมันจะ drop พวกชุดซ่อมเกราะชุดซ่อมปืนนะครับไอ้ชุดซ่อมเกราะเนี่ยก็ราคา 500,000 600,000 แล้วซ่อมปืนก็อีกประมาณแสนนิดๆครับถ้าแวะมาทางนี้ก็หันแวบไปดูนิดนึงนะครับ
มี scav snipe ยิงใครไม่รู้อะ
ผมไปดูนะ
อยู่ลาน
ลานประปอ
ลานลานลาน
อยู่ไหน
ลานปปมายิงอยู่ลานปป
ตรงนี้เริ่มจะเก็บข้อมูลแล้วครับบริเวณโดยรอบเนี่ยมันมีเสียงยิงปืนค่อนข้างถี่เลยหัวหน้าทีมก็เลยลองถามดูครับว่าจะเล่นแบบบวกไหมหรือว่าจะเล่นแบบฟาร์มถ้าฟาร์มเนี่ยก็จะออกไปทางขวาครับแต่ถ้าบวกเนี่ยก็วิ่งอัดเข้าซ้ายไปแล้วก็รอฟังเสียงหน้างานอีกทีครับ
ได้เหรอ ไปไหม ทางลงใช่ไหม เราเล่นทางลงใช่ไหมไป
อ๋อไอ้อันนั้นเว้ยไอ้ รถไฟอ่ะไอ้รถทัวร์อะ
เออขอดูสักหน่อยเว้ย
เออรถ
โอ้โหต้องเล่นละ
ไปไปไป save หน่อยยา ใจเย็นไหนใจเย็น มีเหรอ
ตายตาย ตายแล้วมี
เฮ้ยตรง
ที่ผมนะผมกระโดด
ตักนู้นไปอีกอะ
ไอ้เหี้ยนี่จิมมี่ ฮะ
ตักที่เรายิงทิมมี่เมื่อกี้ใช่มีเป่าใหญ่มากเลยไม่รู้ตัวอะไร
ฮะ เฮ้ย
ใส่แว่นดำๆด้วย
มานะ ผมโผล่มายิงที่ข้างมันเมื่อกี้
มีเหรอมีใช่ไหม
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนชั้นสอง
ใครอยู่ข้างบนใครอยู่ข้างบนข้างบนข้างบน
มันอันนั้นมันดีเทค
ชั้นบนชั้นบนเนาะ
ชั้นบนครับชั้นสองชั้นสองมัน
โอเคโอเคโอเค
มีสองคนมีสองคนมีสองคนมันมีสองคน
เดี๋ยวผมวิ่งกลับก่อนมันง
โอเคมันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบน ยิงได้ไหมยิงได้ไหม
ยิงกดอย่าให้มันลงมาได้ไหม
ใช่ผมยิงไปแล้วมันกำลังวิ่งลงไปสามคนครับสามคนกำลังวิ่งลงไป
ลงไปแล้วเหรอ
กำลังลงอยู่ตรงบันไดใช่มีสามคนข้างบนครับอยู่ข้างบนสองคน
ถามเลยเหรอโอเคโอเค ค้ำเลยค้ำเลยยิงเลยยิงเลยยิงยิง
เอาเดี๋ยวนึงผมรอมันโอเคก่อน
ตามพี่ไอ้
มันยังไม่รู้มันยังไม่รู้ เห็นปะมันวิ่งอยู่อะ กำลังลงมันกำลังลง
อยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบน
อืม
มันลงแล้วมันลง
ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว พี่เห็นจุดนั้น
ดันละ
เจ็บเจ็บเจ็บ
กำลังตาม
กำลังตามไป
ตายไหมไอ้
ตายตายตายตัวนี้ตายผมซ้ำ ข้างในตายนะ
ติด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 มา ดัน
ตรงบันไดอ่ะตายตายแล้วตัว
โอเคโอเค
เฮ้ยผมโดดเข้ามาผมโดดเข้ามา
เช็ค
ตายกี่ตัว
อันนี้แมนโมดิฟาย
โอ้ MDR
ไฟนี้สำหรับผมแล้วถือว่ายอดเยี่ยมมากๆครับมีทั้งคน spot จุดมีทั้งตัวซ้อนมีทั้งแถวหลังแล้วพี่แมนก็ซ้อนผมได้ค่อนข้างสวยเลยฮะ raid นี้ผมถือว่าผมอุ่นใจพอสมควรแต่สิ่งที่ผมพลาดไปจาก raid นี้นะครับนั่นก็คือการกินยาครับโชคดีที่เขาไม่ได้ยิงผมนะถ้าเขายิงผมเนี่ยผมอาจจะถอยไม่ทันก็ได้ครับในจังหวะที่โผล่หัวไปในรอบแรก
โอ้โห
กระเป๋าเห็ดนี่ของ
เออ
ของมันเหรอ
ใช่แล้ว ดีเซลเหลือๆนะ
ครับครับ มีคนวิ่งมาทางลานปาปอ
คนเหรอ จบไหมฮัท
จบจบ
อยากออกแล้ว
พี่หัวดำนะพี่หัวดำนะพี่ขอผ่าแขนแป๊บนึง พี่ขอผ่าแขนแป๊บนึงเด้อ
อยากออกแล้วครับ อยากออกแล้วครับ
ดีนะ spot เห็นพอดีอ่ะทำไมเราเพื่อนวิ่งมาโซนนี้ด้วย
62 โลครับ
อ๋อบิ๊ก คือ ปกติแล้วเราจะร้องโอ๊ยโอ๊ยใช่หัวแตกแต่พอเมตาเต็มอ่ะมันไม่ร้องเว้ย
ไม่พี่กินยาแก้ปวดอยู่เปล่า
ไม่ได้กินเมื่อกี้หมดแล้วอันนี้เพิ่งกินซ้ำเออ ไม่ร้องเลย
เมตาเต็มใช่ไหม
ใช่
โอเคผมก็เต็มเหมือนกันใช่ใช่ใช่
ไม่ร้องเลยอ่ะ
เมตาผมกำลัง43มาดิ
เพื่อนอยู่ข้างในนั้นใช่ไหมเพื่อนยังอยู่ที่เดิมเนาะ
ไม่ผมอยู่รางรถไฟผมเข้ามารางรถไฟ
มาเลยมาเลยเดี๋ยวเราจะออกโอแก๊สกัน
ตรงทางรถไฟตรงนี้นะครับด้านใต้ของตัวรถไฟเนี่ยเราสามารถคลานเข้าไปได้ครับและในนั้นเนี่ยมันจะมี1บ่อครับแล้วก็ทางด้านบนเนี่ยมันจะมีรังเครื่องมืออยู่ครับก็ถ้าใครหาไม่เจอนะให้ขึ้นมาตรงทางรถไฟก่อนก็ได้พอขึ้นมาเสร็จปุ๊บจะเจอกับรังเครื่องมือทางขวามือเนี่ยมันก็จะเป็นรูๆครับเราสามารถเดินไปหย่อนตัวเองแล้วก็นอนหมอบตรงนั้นคลานเข้ามาอีกนิดหน่อยจะเจอบ่อเลยครับด้านใต้
ผมขอเวลาแป๊บนึงไปก่อนเลย
ให้ไปเอากระเป๋าใหญ่มาจากไหนวะ เอากระเป๋ามันเหรอ
มันของบ้าน
เดี๋ยวผมตามไปนะครับขอรูทของก่อนยังไม่ค่อยได้อะไรเท่าไหร่
ไม่เอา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 
อุ้ยโดน
ไป
ในตัว
ออกได้ไหม
มันก็ออกไม่ได้
ออกไม่ได้
ผมมารูทโซนนอก
กูจะจิ้มออฟโรดดีไหมวะ แต่พี่ต้องออกอย่างเดียวนะออฟโรดเพราะมันบวก damage 80% อะ
โดนทีมีสิทธิ์ตายห่าเลยดิ
เออโดนยิงนี่ตาย <laughs>
ผมมาทางโดดนะ
พี่จิ้มออฟโรดนะ
โดโบสโอเค
ไม่ไหวว่ะหนักว่ะ
ได้ดอกไหม ได้
ไม่ไป
ผมขอแถของแถวไอ้นี่ก่อนนะแถวถังขี้ตรงนี้ เพราะว่าผมยังไม่ค่อยได้เลย
เฮ้ยไอ้นี่ใครยิง
ใครยิงใครยิง
ผมยิง
อ๋อ
ครับ
โอ้โหเสียบออฟโรดแล้วแม่งจะกับพระเจ้าไอ้เหี้ย
วิ่งไปไหน
วิ่ง stamina โคตรแข็งอ่ะ เฮ้ยเมื่อกี้วาวแพ้ M4 ได้ไงวะ เกิดอะไรขึ้น เอาเมื่อกี้แกยิงกับมันก่อนนะ
ช็อตที่พี่แมนจะแขวะนะครับอยากแขวะแต่มั่ว <laughs> คือผมยิงจบไปแล้วตัวแรกอะวาวตัวหนึ่งพี่แมนอะยิงตัวที่2แต่พี่แมนเข้าใจว่าผมยิงไม่จบแต่จริงๆผมยิงตายตั้งแต่แม็กแรกแล้วครับไปย้อนดูสักหน่อยก็ได้
มันลงแล้วมันลง
ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว พี่เปลี่ยนจุดกัน
ดันแล้ว
อยากแขวะข้อมูลแน่นๆหน่อย